ผม
นะคะนอกจากสถานที่ดีๆนะคะ จากร้านซูชิแมนแล้ว เรายังมีน้ำนะคะ
ซูชิแมน
ขนมนะคะ บริการเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆคนไหนที่แสดงแล้วเนี่ย แอบไปหารับประทานได้ แต่ว่าคนไหนยังไม่แสดงครูขอร้องว่าอยู่เป็นกำลังใจให้ครูและเพื่อนๆตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
บทเพลงต่อไปนะคะ เป็นน้องเอมิลี่ค่ะ
ครับผมวันนี้ Emily นะครับจะมาแสดงเปียโนนะครับจะมาแสดงเพลง
ค่ะ
Hot Cross Bun นะครับแล้วก็เพลง Question นะครับน้องจะเล่นไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยนะครับครูออยครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับเด็กน้อยตัวเล็กแค่นี้นะคะ
อือฮึ ครับ
ขอเสียงกำลังใจให้กับน้องเอมิลี่ด้วยค่ะ
ครับ
พร้อมพร้อมไหมคะน้องเอมิลี่พร้อมยังคะ พร้อมแล้วค่ะงั้นเชิญพบกับน้องเอมิลี่ได้เลยค่ะ
โดเรโดเรโดเรมี โดเรโดเรมีเรโด J N Y R U so tall L Y R U so small มีเรโด มีเรโด มีเรมีเรโด Cos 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 one one I can need two I can need cos cos one
จบแล้วนะครับขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้น้องเอมิลี่ด้วยนะครับ
สุดยอดเลยสุดยอดไปเลยนะคะ โอ้โห
น่ารักมากๆเลยครับ
ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว
ทั้งเล่นด้วยแล้วก็ร้องด้วยนะครับครูออยครับ
เป็นยังไงคะพอเล่นจบไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เก่งๆค่ะ
โอ้รู้สึกเก่งๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งๆ
อ่าโอเค เขามีเพื่อนให้กำลังใจด้วยนะคะวันนี้นะคะ
ครับผม
ก็นะคะ
ต่อไปลำดับที่สามนะครับเป็นการแสดงของเด็กชาย อิดนะครับสินสวัสดิ์นะครับวันนี้จะมาร้องเพลงแค่ยิ้มก็